มันข้าวก่ำครับมันหัวมันปูดขึ้นมาบัก ใหญ่เลยครับ สิเอาไปเฮ็ดของหวานครับผม มาพี่น้องแลงนี้ครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดของหวานครับเมนูของหวานครับผม ได้มันครับผมมันข้าวก่ำมาแต่บ้านล่ะครับผมก็สิมาเฮ็ด เฮ็ดเป็นของหวานครับผมเฮ็ดเป็นของหวานกินครับมาหั่นก่อนครับหั่นหั่นหั่นพอดีคำเด้อครับผมหั่นพอดีคำพอได้กินแซ่บๆนี่แหละครับคันหั่นตอนใหญ่หลายมันสิกินยากครับผม หั่นหั่นหั่นไปครับผม สีแบบงามขนาดเลยครับพี่น้องเบิ่งโลดสีม่วงครับผม มันข้าวก่ำมันข้าวก่ำมันเป็นสีข้าวก่ำล่ะครับผมม่วงๆออก มันก็สิเป็นเมือกๆจั่งซี้ล่ะครับผมเราหั่นออกมาใหม่ๆนี่ครับได้ประมาณนี้ครับผมแล้วเราก็สิมา แช่น้ำเกลือครับผมเราสิมาแช่น้ำเกลือครับโรยเกลือไปครับผม เราก็มาขยำขยำขยำไปขยำไป ตึ๊บโอ้โห <laughs> กล้องเกือบตกถูกน้ำโอ้ยโทรศัพท์ก็เลย ไคแหน่มันบ่หล่นออกจากอันนี้ขาตั้งกล้อง <laughs> ขยำขยำขยำครับผม ขยำไปเรื่อยๆครับแช่ไว้ประมาณจัก5 นาทีครับแล้วเราก็สิมาล้างน้ำออกครับผมพอล้างน้ำเสร็จแล้วเรามาค้างหม้อเลยครับผมหม้อเดือดแล้ว เราก็สิใส่ มันเลยครับลงไปต้มเลยครับผม มันข้าวก่ำเราที่หั่นไว้แล้วครับเอาลงไปต้มเลยครับ ต้มให้มันแบบสุกแบบคักๆก่อนครับผมให้มันเดือดก่อนพอเดือดแล้วครับเดือดแล้วเราก็ช้อนฟองอากาศออกไปครับผมเพื่อสิให้น้ำเรานี่แบบ ข้นใสงามครับผมสีม่วงอ่องต่องงามเป็นตากินครับผมบอกเลยว่าสุดยอดแน่นอนรสชาตินี่หอมกลมกล่อมแน่นอนครับผม เราก็ช้อนออกไปเรื่อยๆครับจนว่ามันหมดพู้นล่ะครับผมโอ้สะออนครับผมสะออนสีม่วงนี่อ่องต่องขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโลด เป็นหมอกคุนัวคุนัวเลยครับอายร้อน <laughs> เดี๋ยวผมคนก่อนครับนี่ครับโอ้ยนี่ครับกำลังครับผมช่วงนี้กำลังแบบตึงๆอยู่ครับมันบ่ทันได้แบบสุกปานใดครับผมถ้ามันสุกนี่เราก็ ใส่นี่เลยครับผม เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยครับน้ำตาลนี่ก็แล้วแต่มักเลยครับสิใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่ครับกะเอาครับของผมบ่มีแบบสูตรตวงครับผมกะว่าหวานน้อยหวานหลายกะเอาตามใจชอบของเราเลยครับผมใส่ลงไปครับผม นี่ล่ะขั้นตอนสุดท้าย ใส่ลงไปแล้วก็เราก็ คนให้มันเข้ากันพอน้ำตาลละลายก็ถือว่าได้การแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับรอแต่เอาไป ตักเสิร์ฟแล้วก็ ใส่อันนี้แหมกะทิครับผมกะทิผมสิมักใช้กะทิอร่อยดีเด้อครับผม มันหอมครับหอมหวานกลมกล่อมเลยอะครับผมเอาชิมเบิ่งก่อน พอดีไป ได้การแล้วครับผม พู้นน่ะ เบิ่งโลดครับ บ่แม่นน้อยเด้นี่ บักหลายเด้นี่ครับผม พู้นน่ะ โอ้โห กินแบบจุใจครับผม เมนูของหวานครับผม มา ตักไปใส่ถ้วยเลยครับผม นี่ครับ โอ้ย ฮ้อนๆเลยครับพี่น้อง <laughs> ฮ้อนๆเลย ถ้วยก็ถ้วยสแตนเลส บัดนี้ฮ้อนคือกัน เอา ไป เอาไปใส่กะทิครับผม ราดน้ำกะทิลงไป โอ้โห หอมครับ บอกเลยว่าหอม หอมหวานกลมกล่อมแน่นอนครับผม เมนูนี้ก็แซ่บ หอมหวานอร่อยแน่นอนครับผม ถูกใจผู้เฒ่า ถูกใจทุกวัยเลยครับ